สวัสดีครับ มาต่อกันที่ EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เจาะลึกวิดีโอลงไปเลยนะครับ อัดทีเดียวแบบยาวๆไปเลยนะครับ มาต่อกันเลยครับวิดีโอครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ ก็ EP นี้นะ EP ที่ 3 แล้วเนาะสำหรับโปรแกรม Corel Video Studio นะครับ 2019 นะเวอร์ชันที่ครูใช้ เราจะมาใช้เกี่ยวกับวิดีโอนะครับวิดีโอที่ว่าเนี่ยที่ครูเตรียมมาก็เหมือนที่ครูให้สอนในห้องไปนะครับ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ครูลากวิดีโอตัวนี้เข้ามาครับ นี่คือความยาวของวิดีโอของครูนะครับ กด preview ก็เป็นไงครับไอ้พวกนี้มันก็กำลังกินข้าวอยู่นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ นี่คือวิดีโอนะครับ ทีนี้วิดีโอเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ อันที่1นะครับ เดี๋ยวครูขอลากน้องหมาตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ Do you want to change the project setting to match video? อ่ะ No ครับครูจะให้เป็น 16:9 เหมือนเดิม ก็คือดูตรงนี้ครับ อัตราส่วนของวิดีโอของเราเท่าไหร่ คือดูตรงนี้ ต้องการ 4:3 จะเป็นแบบนี้ครูแนะนำให้เป็น หรือจะเอาแบบมือถือจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือ 1:1 จะเป็นแบบนี้นะครับ มันถูกตัดเห็นไหมมันถูกตัดเห็นปะแล้วก็อีกอันหนึ่ง16:9 จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขานิยมใช้แบบนี้กัน เพราะจอปัจจุบันของเรามันเป็นจอ wide ใช่ไหม16:9 มันก็จะโอเคหน่อยนะครับ อ่ะ มาวิดีโอนี้นะครับ Animal เมื่อเราดับเบิลคลิกที่วิดีโอแล้วเนี่ย เราสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ ใช้อะไรได้บ้างกับตัววิดีโอ อันดับแรกเลยเราสามารถใช้หัวข้อตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็ปรับขนาดวิดีโอให้มันเต็มจอนะ แต่พอดีว่าวิดีโอของครูมันเต็มจออยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันแรกที่ควรจะใช้คือนี่เลยครับ pan and zoom pan and zoom ต้องการให้มันซูมแบบไหนเขามีให้เลือกนะครับ จะให้ซูมจากซ้ายไปขวาหรือซูมจากอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ได้ อ่ะดูนะครับครูจะกด preview เห็นไหมมันจะค่อยๆซูม จะค่อยๆซูม ค่อยๆซูม ค่อยๆซูม จนมันเต็มคลิปอะครับ จนความยาวของมันอะเต็มคลิปเลยนะครับ เห็นปะมันจะค่อยๆซูมจากเล็กๆ แล้วก็ซูมออกมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ อันนี้มันเล่นต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ อันแรกนะครับคือฟังก์ชัน pan and zoom เราสามารถเลือกได้ โอเคเนาะ pan and zoom นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือก pan and zoom แล้วก็เลือกที่เราต้องการว่า เฮ้ย เราต้องการให้มันซูมไปทางไหน โอเคนะครับ เนี่ย เห็นไหม pan ได้นะครับ แต่อันเนี้ยมันปรับละเอียดก็ได้เหมือนกันว่าต้องให้มัน pan ไปตรงไหนบ้าง อะไรยังไงบ้าง นาทีที่เท่าไหร่ ประมาณไหน แต่ครูอันเนี้ยขอข้ามไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าถ้าสอนนะน่าจะต้องแยกคลิปแบบยาวๆเลยนะครับ อันนี้เอาฟังก์ชันพื้นฐานที่ควรจะเรียนรู้ไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ดับเบิลคลิก แล้วมีอะไรอีกครับให้เล่น อ่ะ มาดูคลิปนี้บ้าง คลิปนี้สังเกตดีๆว่าคำว่า split audio เนี่ยคำนี้ไม่มีกับคลิปนี้เพราะวิดีโอตัวนี้ไม่มีเสียง แต่คลิปอันเนี้ยด้านน้องหมาลาบราดอร์เนี่ยมันมีเสียงเพราะสังเกตดูนี่ครับใช่ไหม ตรงตัวที่เป็นรูป ลำโพงออกมาเนี่ยนะครับให้เลือกคำว่า split audio เนี่ยคือการแยกเสียงออกจากคลิป นะครับแยกเสียงออกจากคลิปวิดีโอทำให้คลิปวิดีโอตัวนี้ไม่มีเสียง นะครับแล้วก็แยกเสียงคลิปออกมาแบบนี้แยกได้นะครับแยกได้โอเคนะ หรืออีกอันหนึ่งครับ ถ้าต้องการปิดเสียงให้นักเรียนคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อ Audio ครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันจะขึ้นคำว่า mute fade in fade out ให้เลยนะครับ เลือกคลิกขวาครับแล้วก็เลือก mute เนี่ยเห็นปะมันคือการปิดเสียงวิดีโอนะครับคือการปิดเสียงวิดีโอนะครับหรือเนี่ยเห็นนะเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเปิดปิดตรงนี้ได้หรือตรงนี้ครับตรงนี้คือ volume ครับต้องการให้ เสียงของเนี่ยเราเนี่ยดังไปถึงแค่ไหนสูงสุดคือ500แน่โอ้โหลำโพงแตกแน่นอนครับเสียงก็แตกนะครับ100เนี่ยปรับได้จนไปถึง0เลยเห็นไหมครับเลือกได้เลือกได้โอเคเนาะ อ่ะไปที่100นะครับ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้อะไรนะอันแรกคือ pan and zoom ใช่ไหมอันที่2คืออะไรนะครับการ split วิดีโออันที่3คือการใส่แบบ อะไรนะครับ reverse หรือ revert เนี่ยแหละนะครับวิดีโอพอกดใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเล่นวิดีโอจากหลังไปหน้าดูสิครับมันเดินถอยหลังเห็นไหม ไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเดินถอยหลังนะครับ preview แบบเนี้ยนั่นเห็นป่ะมันเดินเข้าไปในจานอาหารจริงๆมันไม่กระตุกนะครับ จริงๆมันไม่กระตุกนะพอเรา render วิดีโอออกมาแล้วอ่ะมันจะไม่กระตุกเลยนะครับอันเนี้ยมันเป็นการ preview อย่างเงี้ยมันเลยดูกระตุกหน่อยๆนะครับ เนี่ยคือการเดินถอยหลังเห็นปะเห็นไหมนะนะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ reverse หรือว่า reverse video นะครับ ต่อมาครับ เราจะไปเล่นในหัวข้อของ อะไรที่มันจะทำให้ speed นะ speed ใช่ไหมครับ speed เดี๋ยวครูจะขอเป็นตัวนี้ดีกว่า นะครับ speed ขอเป็นตัวนี้ cat ตัวนี้นะครับ double click มาแล้วเลือกคำว่า speed time lapse นะครับ เนี่ย normal คือ speed ที่ 100% คือปกติ ถ้า slow เนี่ย ถ้า slow ขอเป็นอันนี้ดีกว่า นะครับ slow นะครับ ปรับ slow เนี่ย slow 30% เลยอะ 30% กดปึ้ง คลิปมันจะยาวขึ้นมาเลยเห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่เห็นไหมตอนแรกคลิปมันขนาดนี้ใช่ปะพอ double click ปุ๊บ แล้วเลือกปรับ slow โทษที ปรับ slow นะครับ 30% กดปึ้ง มันยาวมานี่เลย เห็นไหมยาวมานี่เลยนะครับ แล้วก็กด preview ดูสิ โอ้โห หิมะตกแบบ slow slow เห็นปะเป็นดราม่านะครับ MV ดราม่าของน้องหมาลาบราดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ข้อความว่าเหงาจังนี่ใช่เลยนะครับ อ่ะนะครับ ลองดูซิถ้าเป็นแบบปกติมันเป็นยังไงคลิปปกติเนี่ย เห็นปะหิมะตกเร็วหิมะตกเร็วนะครับ นะครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับมีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง speed กับ slow ใช่ไหมตัวอย่าง slow ไปแล้วเนาะนะครับทีนี้มาถึง speed บ้างนะครับ เวลาปรับ speed ก็เหมือนกันให้คลิกเข้าไปนะครับสมมติครูปรับ speed สักมันปรับได้ถึง900ถึง 1000% เลยนะครับแต่ครูจะเอาประมาณสักตอนแรกมัน100ใช่ไหมปกติหัวสัก200อ่ะประมาณนะครับเห็นนะสังเกตดูคลิปมันจะสั้นลงแล้วกด play ดูเห็นนะครับเร็วเนี่ยน้องหมาวิ่งเนี่ยปุ๊บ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 นะครับ อ่ะ ยังเร็วไม่พอใช่ไหมปรับ speed ใหม่อ่ะปรับสัก400อ่ะ เป็นไงครับ เร็วกว่าเดิมอีกปุ๊บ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 ไม่พอครับปรับ speed ใหม่แล้วสุดท้าย อ่ะ600เนี่ยครับจริงๆมันปรับได้นะมันเร็วมากนะครับแต่ว่าวิดีโอมันแสดงผลไม่ทันเห็นไหมปุ๊บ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 เสร็จนะครับนี่คือการปรับ speed ของวิดีโอนะครับการปรับ speed ของวิดีโอ ทีนี้ และการตัดวิดีโอล่ะทำยังไงนะครับวิดีโอเนี่ย โอ้โหอันนี้ทำไมมัน เนี่ยคลิปวิดีโอเนี้ย45วินะครับถ้าครูต้องการตัดคลิปเนี่ย น้องแมวก็กินข้าวไปสิ40กว่าวิเนี่ยถ้าครูต้องการตัดให้เหลือสัก10วิอย่างเงี้ย ครูก็ต้องการตัด10วิใช่ไหมเอาแค่10วิพอทำยังไงครับมีอยู่2วิธีคือ1เราย่นมาครับ ให้เหลือแค่เป็นไงเหลือแค่10วิ นะครับ ก็จบ หรืออีกอันนึงครับ ถ้าเราต้องการตัดเนี่ย ถ้าครูต้องการตัดวินาทีที่ครูต้องการวินาทีที่เนี่ยตรงเนี้ย21จนไปถึง30อย่างเงี้ย เอาแค่ส่วน21เนี่ยถึง30เนี่ยทำยังไงทำอย่างนี้ครับ21ใช่ไหมนักเรียนก็เอาเมาส์มาคลิกเนี่ยตรงเนี้ยครับ21แล้วก็เห็นรูปกรรไกรไหมครับ ตัดเลยครับหรือกด S ก็ได้ตัดปึ้ง เป็นไงครับ มันก็จะมี2คลิปแล้วเห็นไหม ต่อมาวินาทีที่30ใช่ไหมครับก็มาตัดครับ เนี่ย เราก็จะต้องการเอาแค่คลิปตรงนี้ ตรงต้นเราไม่เอาตรงท้ายเราไม่เอานะครับเราจะเหลือแค่นี้ เห็นไหมเราก็เอาคลิปที่เราต้องการตัดเนี่ย ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่คือการตัดคลิป แบบปกติเลยเบสิกพื้นฐานเลยง่ายมากๆนะครับตัดตัดตัดอันไหนที่เราไม่ต้องการก็ตัดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ย มีอยู่2วิธีใช่ไหมวิธีที่1ก็คือย่อแบบนี้ใช่ป่ะ วิธีที่2ก็คือชึบกรรไกรตัดเลยครับปึ้ง ตรงนี้ก็ไม่เอาแล้วเห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยแมวก็กินข้าวไป กิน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 แล้วเดี๋ยวมันก็จะว้าไปที่คลิปการต่อคลิปเหมือนกันเลยนะต่อคลิปก็ต่อเหมือนรูปภาพเลยนะครับปึ้ง มีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ลืมหรือยัง ถ้าต้องการแยกเสียงทำไงนะ คลิกขวาใช่ไหมเอ้ย double click แล้วก็เลือก split audio เสียงก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ลบเสียงไปก็ได้ ไม่ต้องการเสียงก็จะเป็นคลิปเปล่าๆ ไม่มีเสียงนะครับ อ่ะ รวมไปถึงเป็นไงครับ การใส่ transition ระหว่างคลิปก็มีนะครับ เป็นไง ฟึบ แล้วก็ค่อยวาร์ปมาตัดเป็นแบบนี้ เห็นไหมได้เหมือนกัน รวมไปถึงการใส่เอฟเฟกต์ครับ หรือว่าฟิลเตอร์นะครับ การใส่ฟิลเตอร์เนี่ย crop เนี่ย ถ้าครูใส่ crop ให้กับตัวเนี้ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ฟึบ ฟึบ ค่อยๆวาร์ปมานะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะ ลองเลือกเอาครับ ฟิลเตอร์มันเยอะแยะไปหมดเลย จะเป็นฟิลเตอร์เบลอแบบนี้ก็ได้ ใส่เข้าไปมันก็จะเบลอ เนี่ย เผื่อเราเล่นเอฟเฟกต์อะนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะค่อยๆเบลอค่อยๆเบลอค่อยๆเบลอจนแบบเบลอวินาทีท้ายๆก็จะเบลอไปเลย นี่คือการใส่ฟิลเตอร์ให้กับคลิปของเราได้นะครับ อ่ะ โอเค ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับวิดีโอใช่ไหมสำหรับวิดีโอนะครับ เดี๋ยวEP หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ